เอาล่ะทีนี้มาดูกันค่ะ เมื่อเบรกแรกเราดูไปแล้วว่า การเงินของคนแต่ละวันเป็นยังไงบ้างแต่ทีนี้คือมัน
ครับผม
lucky in game อาจจะ unlucky in love หรือ
In love
ถูกต้อง
บางคนแบบว่าอาจจะ lucky in game แล้วก็ lucky in love ด้วยก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักของคนทั้ง
เออ
เจ็ด วันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้อาเฟยนะเป็นคนดูให้นะคะอ่ะ
อาครับผม
เดี๋ยวนะ สักครู่นะ
ได้ครับ
แป๊บหนึ่งขออนุญาตนะฮะคุยกับสมาชิกชาวไลฟ์สดนิดหนึ่งนะฮะ
ได้เลยครับ ครับผม
สวัสดีทุกท่านฝากแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ใครอยู่ในไลฟ์
คุณจิตราพรทองแพง
อือหือ
ครับสวัสดี
กับคุณ
ทองแพง
ครับ
น้ำมันแพง
กับ กับคุณสมชายแก้วกัญญานะฮะ
ครับ
ชื่อ
ที่เม้นเข้ามาในไลฟ์สดนะฮะ
สวัสดีครับ
บอกวันเดือนปีเกิดมาเสร็จแต่ไม่บอกคำถามนะครับ <laughs> ผมผมไปไม่ได้นะฮะ ผมไปไม่ได้ ครับผม
อาจจะต้องหยุดเท่านี้
แต่จริงๆถ้าจะบอกว่าให้ดูดวงรวมมาส่งมาเดือนปีเกิดมาก็ได้แต่มันไม่สามารถทำได้เร็วๆไงมันต้องตั้งดวงดูกันอีกทีนึงก็ต้องทักไลน์
ก็ชี้แจงให้ทราบเท่านี้ฮะ ครับ
ใจหายเลยนะครับ
มานะคะ
ครับผม
ครับผมมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับว่าความรักในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่ในเรื่องของความ
อ่ะมา อือหือ
อือหือ
รักค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนโสดนะครับตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่
นะ
แต่ถ้าคนไหนตอนนี้นะครับมีคู่อยู่แล้วนะครับก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์นะครับถึงขั้นมีลูกหรือว่าขอแต่งงานได้เลยนะครับโอ้โห
อือหือ
ครบเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ
ถ้าในทางจับยามนะ
ครับผม
จะมีภพอยู่ภพหนึ่งเรียกว่าลาภะ
ครับ
ถ้าคนที่เป็นแฟนกันและจับได้ลาภะเนี่ยเขามีอะไรกันแล้
อ่
และอ๋
ว
า
อ
หมายถึงอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะครับ
อือหือ
เออ
โอ้โหลึกมีเสียงตึ้งมาด้วยนะครับ
ถูกใจไง <laughs> ถูกใจเขามีอะไรกันเออ
<laughs> ถูกใจนะครับเขาเห็นด้วยนะครับต่อ
อ่ะต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่เฟย
มาครับ ครับผม
คุณวีระกับอะไรเนี่ยวีระเกมเหรอบอกว่าดวงรวมๆให้ฮะชื่อ
ชื่ออะไรนะครับ
คุณ
วีระเกม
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 พี เค
เอ่อดวงรวมๆขอชัดๆดีกว่าค่ะถามมาเลยดีกว่าว่าอยากถามเรื่องอะไรดวงรวมๆมันไม่สามารถดูในเวลารวดเร็วแบบนี้ได้นะคะ
โอ้โห ครับ ได้ครับ
เออดวงรวมๆ
มันได้แหละแต่มันจะรวมไม่จริงก็ขอขอถามระบุมาเนาะอ่าโอเคค่ะ
ได้เลยครับ มาครับเดี๋ยวเราเข้ามากันต่อนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ครับคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะความความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นจริงๆแล้วมันเป็นที่ความคิดของตัวเองนะครับว่า
ครับ อืม ครับผม
ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยพอใจเห็นคนอื่นเขามีเนื้อคู่แล้วเนี่ยค่อนข้างดี
ฮะ
อือฮึ
ตัวเองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ความรักนะครับอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะครับ
เออ ครับผม
อืมไม่เป็นไร
สำหรับวันต่อมาครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับความรักในช่วงนี้นะครับไพ่เน้นเป็นอย่างมากเลยให้เน้นไปท่องเที่ยวนะครับจะได้พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ วันอังคาร ท่องเที่ยว
อ้าวเนี่ยพี่ต้องเตรียมเก็บเสื้อผ้าแล้วสิ
ช่วงนี้เนี่ย ใช่แล้วครับวันนี้ต้องเตรียม
ใช่เพราะว่าจะต้อง ถ้าไปประมาณแบบว่าเวียดนามอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับจริงๆไปได้เลยนะครับหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ได้
ไม่ได้แพงมากอ่าโอเค ต้องบินใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นการแก้เคล็ดได้นะครับสำหรับคนไหนที่รู้สึกว่าคนวันอังคารนะครับ
เออ โอ้
ความรักไม่ค่อยดีหรือว่าความหวานเริ่มหายไปนะครับแนะนำเลยว่าไปท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ดีที่สุดครับอา
อา ครับผ่ ม
วันพุธวันพุธ
วันพุธนะครับ
วันพุธจ้ะ
วันพุธสำหรับวันพุธนะครับ ความรักช่วงนี้นะครับ คนโสดหรือว่ามีคู่นะครับ ช่วงนี้คุณชอบควบคุมแฟนเป็นค่อนข้างมากเลย ช่วงนี้ชอบควบคุมคนอื่นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ลดทิฐิลงมานิดนึงนะครับ เพราะไพ่เขาขึ้นมาเตือน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะทนได้นะครับ แต่ช่วงต่อไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ทนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธครับ
เออ โอ้ ครับ
วันพฤหัส
วันต่อมาครับวันพฤหัสนะครับ คนใกล้ตัวเลยนะครับ พี่เก๋นะครับ
ไม่พี่เกิดวันอะไรก็ได้ที่ดี
ช่วงนี้ <laughs> ที่ที่ดีนะครับ
ดวงวันไหนดีพี่เกิดหมด
<laughs> สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ขี้น้อยใจ มีความเป็นเด็กนะครับ เห็นไพ่ขึ้นไหมครับ
อ๋อนึกว่าจะได้แฟนเด็กไม่ใช่เหรอ
อ่า มีความเป็นเด็กนิดนึงนะครับ ต้องการเอาอกเอาใจนะครับ
อ่าฮะ
เป็นเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็ให้เวลานิดนึงนะครับ เพราะคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ
วันศุกร์
อืม
วันศุกร์ครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้ความสัมพันธ์นะครับ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลย คนโสดนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีเนื้อคู่นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีครับ
ครับผม
และวันสุดท้ายวันของผมเองครับ
อืม
เออ
วันเสาร์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง วันเสาร์ช่วงนี้นะครับอาอาจจะต้องโสดต่อไปนะครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะต้องโสดต่อไป
เอาเหรอ
แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่นะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันนะครับลดทิฐินิดนึงนะครับ
ครับ
วันนี้
อา
ทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาดูดวงกันนะครับ เราพูดมาเพื่อให้เตือนนะครับ แล้วก็
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะฮะ
คุณจิตราพร
ทำไมครับ
ครับผม
คุณ
ทำไมครับ?
สมชาย เขาอยากดูดวงตุ๊กตาไข่น้ำ อ๋อ
อ๋
อ๋อ
สรรพศาสตร์การตั้งชื่อได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ไง เ
อได้เลย
โปรดิวเซอร์มา
ออ
ครับ
ดูดวงตุ๊กไขนำ
อ่า ตุ๊กตาไข่น้ำ
ตุ๊กตาไขนำแน่นอน
อ่าแน่นอน
ตุ๊กตาไข่น้ำว่าผม
ครับผม
เข้าใจแล้วนะคะ
ชอบผมชอบ
แล้วก็พี่แอ๊ะความรักวันอาทิตย์ได้ฟังแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็คุณอาร์ตนะคะความรักโสด
ครับ
อ่า
อ่าความรักโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อาร์ต
คุณอาร์ตนะครับ
อาร์ต
อาร์ตโอเคครับสำหรับคุณอาร์ตนะครับ ความรักโสดในช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องโสดต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องโสดต่อไป แต่ว่ามีคนที่จะเข้ามาดูแลนะครับ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขายังไม่อยากระบุในเรื่องของความสัมพันธ์
ครับ เออ
ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความรู้สึกแบบพี่น้องกันไปก่อนนะครับโอ้โหตอบเหมือน
ครับผม
อืม
ดาราเลยนะครับ
เอ
เป็นเป็น
คุณอาริย
อ
พี่น้องกันไปก่อน
าเอ็งชู เอ็ง เอ็งชูเอ็งชวน
เอ่งชวนเอ็งชวน
อาชีพการงานการเงินค่ะพี่กบหรืออ่ะไพ่น้องเฟยก็ได้ครับ
ครับผม อาชีพการงานนะครับ ได้ครับ อาชีพการงานในช่วงนี้นะครับ อาชีพการงานยอมรับว่าเป็นช่วงที่เบื่อหน่ายมากกว่า แต่จริงๆ ถ้ามองในภาพรวมนะครับ การงานการเงินในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับมีมีเงินเก็บมีเงินเก่าให้ใช้นะครับ
ครับ
แต่อาจจะรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่ค่อยพอใจในช่วงเวลานี้เฉยๆครับ
อืม อ
อ่า
ืม
ใช่แล้วครับ
สิบสามนาฬิกายี่สิบแปด
คุณ
แปดนาทีครับ
นาทีทางเอส เอ็ม เอส นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง
ครับผม
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ห้า จะดีไหมจ๊ะ
ครับ
โอ้โห นี่คือใช้สอง
หนึ่งเวลาหนึ่ง
สองศาสตร์เลยนะ
หนึ่งจุดสองแปดครับ
เจ็ดสิบหก หมู่ห้านี่คือไม่ต้องถามเวลาก็ได้ค่ะ
จริงๆเวลาไม่เกี่ยวเลยนะ
เจ็ดสิบหก หมู่ห้าใช่ไหมเจ็ด
ครับ
ครับ
หกสิบสาม ดี ใช้ค้าขายดีเลยค่ะ ปลูกต้นไม้เขียวๆ ใบๆเขียวๆไว้นะ พวกแบบใบแบบมะมะนาวใบใบเล็กๆ ใบต้นมะขามต้นอะไรที่ใบดกๆอะค่ะ หรือว่าเป็นพวกแบบ
อืม
เอ่อ อะไรนะ ที่มันเป็นไม้ประดับทั้งหลาย กวักมรกตเนี่ยดีค่ะ
อืม
จะช่วยเสริม
อืม
และอย่าให้ตู้เย็นขาดน้ำ และอย่าให้บนโต๊ะอาหารขาดผลไม้วางไว้ตลอด วางไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ให้คนในบ้านเดินหยิบกินได้เงี้ย
ใช่แล้วครับ
ครับผม
สบายเลย อ่ะ พี่กบเดี๋ยวก่อนที่จะไปประตูเมียน้อยกันมาดูก่อน เอส เอ็ม เอส มาทาง สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ครับ
ทะเบียนรถ สี่หกหนึ่งห้า โอ้โหดีมาก
เป็นไงฮะ
ดีเลย ดีเลยค่ะ อันนี้คือแบบว่ามั่นคงถาวรอ่ะ ดี แค่อย่าประมาทอ่ะ รถคันนี้พาไปสู่จุดหมายและความรวยค่ะ
อื
อืมอ่ะมันก็แน่นอนสิบอกว่าอย่าประมาทไง
ม
ใช่ แต่หมายถึงว่าบางทีเราไม่ประมาทก็เราขับดีคนถ้าเกิดทะเบียนไม่ดีอ่ะ
ครับ
มันอาจจะมีคนมาชนได้ขับ
มีคนมาเสย มีคนมาเสยเลย
นี่ไง
อยู่ดีๆ มีคนเมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง อ่ากำลังจะบอกเลยนะฮะว่าแบบบางทีนะเราแบบประมาทเราไม่ประมาทหรอกแต่เราขับรถดีทุกอย่างอะไรทุกอย่างปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่างดีหมดแต่บางทีคนอื่นอ่ะ
ครับผม อืม ไม่ดี
เอออย่างนี้เป็นต้น
เข้ามาเลยนะครับ
อือฮึ
นะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยมันก็เลยจะช่วยเราได้นะฮะพูดถึงเรื่องของประตู
อือฮึ
ตูเมียน้อยครับ
เมียน้อยกันสักนิดหนึ่งเมื่อกี้เกริ่นไป
คือยังไงอ่ะ
ใช่ครับ ฟังชื่อแล้วดู โอ้โฮ เลยนะครับ
จริงๆอ่ะมันหมายถึงประตูชู้
ประตูชู้
อืม
เออ
จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดใช่ไหมครับถ้ามีลักษณะแบบนี้
ได้หมด ได้หมดประตูชู้เคยเห็นไหมบ้านที่แบบว่ามีประตู
ครับ
เห็นทุกวันเลย
มีประตูด้านข้างปกติเราจะเข้าออกกันผ่านทางประตูด้านหน้า
อา ครับ
เป็นหลักถูกไหมฮะ
อือฮึ
แต่ว่าบางทีอ่ะบางบ้านอ่ะจะมี
อาชอบทำประตูเล็กๆ
จะมีประตูเล็กๆข้างๆ
อาครับ แบบนั้นไม่ดีใช่ไหมครับ?
ข้างรั้ว หรืออะไรเอาจริงๆไม่ควรมีนะ
อืม
ไม่ควรมีประตูอื่น
ครับ
คือมันจะเข้าออกหลายทางแล้วทีเนี้ยถูกไหมมันจะเกิดการเข้าออกได้หลายทางจากปกติที่ถูกที่ควรน่ะมันควรจะเข้าหรือออกทางประตูด้านหน้าอย่างเดียวแต่ตอนนี้มันดันมามีประตูด้านข้างด้วย
ครับ อ๋อ
ประตูด้านข้างเนี่ยอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าประตูชู้
อืม
อ๋อ
จะส่งผลให้บ้านนั้นน่ะมีปัญหาในเรื่องของชู้สาว
เฮ้ยจริง ๆ ผมมี มีเคสอันหนึ่งแบบที่พี่กบบอกเลยครับที่มีประตูเล็ก
ครับ
ๆ อยู่ตรงนั้นน่ะครับ
ใช่
มีปัญหาถึงขั้นหย่าร้างกันเลยครับ
อืมๆยังไงอะ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นประตูที่ว่าต้องห้าม
ถ้าเขาไม่ใช้ประตูหลัก แต่ใช้แต่ทางนั้นอย่างเดียว ก็คือเป็นประตูชู้เลยใช่ไหมครับ?
เอาจริงๆมันไม่ควรไง
ไม่ควรตั้งแต่แรก
อืม
ต้องเข้าออกผ่านทางหน้าบ้านเท่านั้นเพราะ
เขาถึงให้ใช้ว่าเข้าตามตรอกออกตาม
เรา
อ๋
ประตูงั้นน่ะ
เพราะเราจะได้เห็นไง
อตามสำนวนโบราณเลย
เพราะเราจะได้เห็นว่าเอ้ยคนนี้
เข้ามาตรงนี้
ออก คนนี้ออกไปข้างนอกคนนี้เพิ่งกลับเข้ามา
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราอยู่ในบ้านแต่เราไม่รู้เลยว่าใครเข้ามาในบ้านเราตอนไหน
อ
เพราะเขาเข้าประตูด้า
อืม
ืม
นข้างมันไม่ควรนะ
อือฮึ
เออมันอันตรายประตูชู้เนี่ย
ประตูชู้
นะครับอืมแล้วก็จากหลักสถิตินะที่เขาเรียกว่าประตูชู้
ครับ
หรือประตูเมียน้อยเนี่ย
อือฮึ
บ้านที่มีลักษณะประตูแบบนี้ จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้
รอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ใช่จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้หรือมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาเรื่องแบบนี้
แล้วถ้ามีแบบนี้เรามีวิธีแก้ไหมครับพี่กบ
อือฮึ
ก็ปิดมันไปสิครับ
ก็คือปิดไม่ให้ คือถ้าเราไม่ต้องเปลี่ยนแต่แค่ว่าไม่ต้องเปิดใช้
ใช่
อ
อืม
ถ้าสมมติบังเอิญบังเอิญสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย
า ใช่ครับ สร้างขึ้นมาแล้ว
ก็ปิดไปเราไม่ใช้ประตูนั้น
อือฮึ อือฮึ
อ๋อล็อกอะไรเอาไว้เลย ไม่ให้มันเข้ามา
ใช่ปิดเลยปิดเลย
อ้อ
ไม่ไม่ไม่สมควร
ทำให้มันใช้ไม่ได้อะ
ครับเกิดวันดีคืนดีอ่าสมมติไม่ใช่เรื่องชู้วันดีคืนดี ขโมยขโจรเข้ามาทางด้านข้างเห็นไหมล่ะ
อา ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
อืม
ไม่เห็นนะเนี่ยก็อันตรายอีกนะฮะเพราะฉะนั้นประตูข้างไม่ควรมีครับ
อือฮึ
อ๋อเออ
อืม
ใช่ แต่ได้ ได้ยินข่าวนี้ค่อนข้างบ่อยมาก ๆ เลยนะครับ พวกแบบ
ใช่
ตาม ตามฮวงจุ้ยแบบที่พี่กบเคยบอก ถ้ามีประตูแบบนี้เป็นประตูชู้
อืม
แล้วมัก มักจะเกิดขึ้นจริงๆมักจะเกิดขึ้นจริง
มักจะเกิดขึ้นจริงๆก็
ๆครับ
ก็ลองสำรวจดูนะฮะบ้านของท่านใดนะครับที่มีประตูด้านข้างแบบนี้ก็ลองลองเอาสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยไปดูซิว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับผม ถ้ามีไปล็อกเลยนะครับ
ถ้ามีนะเกิดจากไอ้ประตูนี้แหละคุณ
ทำให้ปิดตายไปดีกว่าอย่าให้รู้ว่ามันเป็นประตูอะ
อ่าคุณไปจัดการซะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดสภาพมันยังเป็นประตูแม้ว่าไม่เปิดเข้าเปิดออกแต่มันยังเป็นประตูอยู่อะมันต้องแก้ฮวงจุ้ยนะคะ
ครับผม ใช่
อืม
อ่ามาดูนะคะก็อันนี้ใครที่ต้องการจะเช็คฮวงจุ้ยวางฮวงจุ้ยร้านหรือว่าการวางนู่นนี่นั่นโดยไม่เน้นทุบนะเน้นการแก้แล้วก็การจัดวางบางทีแค่เอาผ้าเช็ดเท้าไปวางหน้าประตูนี่ก็เรียกเงินได้ละแต่มันจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
เรียกยังไงนะคะก็
โอเคครับ
ทักมาในมูเฟสได้เรารับดูฮวงจุ้ยรับดูโหงวเฮ้งด้วยนะคะ
ครบหมดทุกศาสตร์เลย
ครบทุกศาสตร์
ทุกอย่างครบเลยนะคะ
นะครับวันนี้ก็
ครับผม
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักเบรกหนึ่งสักแป๊บหนึ่งโอ้โหนี้เวลาผ่านไปเร็วมา
ใช่แล้วครับ ผ่านไปเร็วพวกเราเล่นกันแบบแป๊บเดียวนะครับ
ก นะคะขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
ครับ เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด ได้รับรางวัลชีวจิต สาม ปีซ้อนครับเจอกันเบรกหน้าครับผม
ครับผม สักครู่ครับ
สวัสดีครับ